สวัสดีค่ะ Good morning, everyone. How are you doing? I'm very well. I am Natty well and
I am forty.
Okay. We are going to start Happy Relaxation on March seven twenty twenty-five ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็น Happy Relaxation นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็จะพาทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งชื่อเกมนะคะ มีชื่อว่าเกมส่งต่อปิงปองด้วยสองนิ้วมือนะคะค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีเล่นกันเลยนะคะ จะเป็นทีมละสิบคนนะคะ เดี๋ยวรบกวนให้ทุกคนนั่งเป็นรูปตัวยูนะคะ ไม่ไม่ซ้อนกันนะคะ เพราะว่าจะส่งต่อยาก
ทำเป็นสองกลุ่มค่ะ
แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ค่ะเดี๋ยวทีมแรกนะคะ จะเริ่มจากน้องเตยแล้วก็สิ้นสุดที่แม่เอื้อนะคะ ก็คือจะส่งโค้งไปแบบนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอธิบายกติกากันเลย
การใช้นิ้วนะคะ ต้องเป็นนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะคะ ค่ะ มีการมีการกำกับนิ้วด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้ทุกคนน่ะ เอานิ้วกลางกับนิ้วก้อยออกมาก่อน
นะคะ นิ้วนางกับนิ้วก้อยนะคะ
ประเด็น
เป็นนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะคะ
ว่าคนน่ะอยู่ตรงไหนก่อน
อันนี้อันนี้เป็นการทดสอบนะคะ ทดสอบว่าความแข็งแรงของข้อมือ
เออให้เขาทดสอบก่อน
แล้วก็ส่งต่อลูกแรกให้กับคนที่ตรงข้ามค่ะ
และไม่ ส่งต่อลูกแรกค่ะไม่ค่ะ ส่งต่อลูกแรกข้างนี้ก่อนค่ะ
ลูกที่สองส่งต่อให้ตัวเองแล้วก็ค่ะ
แล้วก็ส่งต่อไปทางนี้ ส่ง
แล้วก็รับค่ะ
นะคะ
คือส่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ถ้าใครตกก็คือต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ
เริ่มที่หนึ่งใหม่
หรือไม่ก็
จากตรงนั้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่าเราจะมีเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะคะใครถึงก่อนกลุ่มนั้นชนะ ทีมที่แพ้เราจะมีอะไรอร่อยอร่อยให้ทานนะคะ
เราตัดสินจากอะไรนะคะ
ทีมไหนส่งถึงก่อนคนสุดท้ายก่อนทีมนั้นชนะ
อ่า
เป็นทีมที่ชนะนะคะ
ค่ะ โดยที่ว่าลูกบอลตกตรงไหนกลับย้อนมาที่เดิมส่งใหม่ค่ะ
โดยที่ เริ่มค่ะ
อ่าเริ่มเริ่มเออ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 
สีขาวสู้สู้
อ่ะสู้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 
สีขาวสู้ตาย สีส้มไว้ตายสู้ตายสู้สู้
สู้สู้ สู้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  อ่านะคะ
ค่ะเราได้ทีมที่ชนะแล้วก็ทีมที่แพ้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอเชิญทีมที่แพ้ออกมาตรงกลางนะคะ เดี๋ยวรอบแรกจะซ้อมก่อนนะคะ โรตีพร้อม
พร้อมค่ะ
ค่ะ
ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ
สามสี่โรตีแผ่นใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆ อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ไข่ โรตีแผ่นใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆ อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ไข่ ใส่ไข่ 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 ใส่นม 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 ใส่ไข่ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมนะคะ พวกเราสองคนก็ขอจบกิจกรรม Happy Relaxation แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แผนไทย แผนธรรม เจ็บป่วยคาใด คิดถึงยาไทย ก่อนไปหาหมอ Today I work happily, peaceful, successful and powerful.